สวัสดีค่ะ พบกับการรายงานสรุปผลการปฏิบัติงานในรอบเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของแต่ละกองงานในสังกัดเทศบาลตำบลหนองพยอม อำเภอตะพานหิน จังหวัดพิจิตร ภายใต้การบริหารงานของนายธนันท์สารอุด นายกเทศมนตรีตำบลหนองพยอมค่ะ เริ่มที่สำนักปลัดเทศบาล โดยสำนักปลัดเทศบาลนั้น แบ่งส่วนงานภายในออกเป็นสองฝ่าย คือฝ่ายอำนวยการทั่วไป และฝ่ายแผนงานและงบประมาณ งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ดำเนินการอำนวยความสะดวกออกให้บริการประชาชนในเขตเทศบาลตำบลหนองพยอม ไม่ว่าจะเป็นส่งมอบวัสดุซ่อมแซมบ้านเรือนประชาชน รายนายปรีชาแสงตะวัน นำรถบรรทุกน้ำและกำลังพลออกให้บริการประชาชนตามคำร้อง ล้างเมรุวัดหนองพง เพื่อการฌาปนกิจภายในเขตเทศบาลทำความสะอาดศาสนสถาน โบสถ์ ลานอเนกประสงค์ วัดห้วยเกตเกษม หรือวัดป่าแดงเหนือ ตัดแต่งกิ่งไม้ที่พาดบริเวณเสาไฟฟ้าตามคำร้อง ซึ่งอาจสุ่มเสี่ยงเกิดอันตรายได้ หากปล่อยทิ้งไว้บริเวณบ้านเรือนประชาชนในหมู่ที่ หก นำรถบรรทุกน้ำพร้อมกำลังพล ออกให้บริการส่งน้ำอุปโภคบริโภคให้ประชาชนตามคำร้อง ภายในเขตเทศบาลตำบลหนองพยอมบริการประชาชนบรรจุทรายลงกระสอบตามคำร้องของประชาชน ป้องกันเหตุอุทกภัยในพื้นที่ตำบลหนองพยอม งานนิติการ มีผลการปฏิบัติงานรอบเดือนตุลาคมพอสังเขปดังต่อไปนี้ จะทำรายงานผลการดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการป้องกันการทุจริต ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของเทศบาลตำบลหนองพยอม และจัดทำรายงานข้อมูลสถิติ เรื่องร้องเรียนการทุจริต และประพฤติมิชอบของเจ้าหน้าที่ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของเทศบาลตำบลหนองพยอมฝ่ายแผนงานและงบประมาณ สำนักปลัดเทศบาล มีผลการปฏิบัติงานรอบเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดังต่อไปนี้คือ ดำเนินการประชุมพิจารณาร่างแผนดำเนินงาน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และจัดประชุมประชาคมระดับตำบล เพื่อพิจารณาร่างแผนพัฒนาท้องถิ่น พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เพิ่มเติมครั้งที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และจะทำสื่อประชาสัมพันธ์รูปแบบวิดีทัศน์ ชื่อชุดว่ากว่าจะมาเป็นผ้าทอมือมัดหมี่บ้านป่าแดง ผ่านช่องทาง YouTube ช่องเทศบาลตำบลหนองพยอม กองสวัสดิการสังคม มีผลการปฏิบัติงานรอบเดือนตุลาคมดังต่อไปนี้ ดำเนินการลงพื้นที่เยี่ยมเยียนประชาชนกลุ่มเปราะบางในเขตเทศบาลตำบลหนองพยอม เพื่อสำรวจสภาพความเป็นอยู่สภาพแวดล้อมสุขภาพและความต้องการในกลุ่มผู้สูงอายุผู้พิการที่ต้องการให้เทศบาลตำบลหนองพยอมให้ความช่วยเหลือ พร้อมทั้งอำนวยความสะดวกในการทำบัตรผู้สูงอายุและผู้พิการในเขตเทศบาลตำบลหนองพยอม ดำเนินการทำหนังสือขอความอนุเคราะห์ไปยังเหล่ากาชาดจังหวัดพิจิตรร่วมกับเหล่ากาชาดอำเภอตะพานหินให้ความช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนให้ประชาชนในเขตเทศบาลตำบลหนองพยอม รายนายปรีชาแสงตะวันและครอบครัวที่บ้านเรือนได้รับความเสียหายจากเหตุอัคคีภัยนำเครื่องอุปโภคบริโภคมอบให้เพื่อเยียวยาบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น ร่วมกับพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดพิจิตรลงพื้นที่สำรวจความเดือดร้อนของประชาชนในเขตเทศบาลตำบลหนองพยอม รายนางสาวกาญจนาเม่นมั่นเพื่อหาแนวทางให้ความช่วยเหลือต่อไป ลงพื้นที่นำกายอุปกรณ์รถโยกรถเข็นสำหรับผู้พิการเนื่องในวโรกาสเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบมอบให้ประชาชนในเขตเทศบาลตำบลหนองพยอมรายนายพร้อมขุนโม จัดทำบัญชีการสรุปยอดผู้มายืนยันการขึ้นทะเบียนผู้พิการผู้สูงอายุและเด็กแรกเกิดประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และจัดส่งข้อมูลให้งานประชาสัมพันธ์เผยแพร่ผ่านช่องทางต่างๆ เช่น ปิดประกาศณบริเวณสำนักงานเทศบาลตำบลหนองพยอม และผ่านเว็บไซต์เทศบาลตำบลหนองพยอม กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมมีผลการปฏิบัติงานรอบเดือนตุลาคมพอสังเขปดังต่อไปนี้คือ ลงพื้นที่ดำเนินการออกตรวจดูกิจการที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ รวมถึงพิจารณาเพื่อการออกใบอนุญาตภายในเขตเทศบาลตำบลหนองพยอม ออกให้บริการประชาชนพ่นสารเคมีเพื่อควบคุมป้องกัน พร้อมทั้งให้คำแนะนำเกี่ยวกับโรคไข้เลือดออก ลงพื้นที่ประชาสัมพันธ์ร่วมกับรพสตหนองพยอม อสมตำบลหนองพยอม การทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลาย กรณีพบผู้ป่วยในเขตเทศบาลตำบลหนองพยอม จัดการประชุมจัดทำแผนการดำเนินงานป้องกัน และแก้ไขปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็ก หรือ พี เอ็ม สองจุดห้า ลงพื้นที่อำนวยความสะดวกให้บริการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า ภายในเขตเทศบาลตำบลหนองพยอม ดำเนินการลงพื้นที่ติดตามออกเยี่ยมเยียนผู้ป่วยที่มีภาวะพึ่งพิงในเขตเทศบาลตำบลหนองพยอม พร้อมสนับสนุนมอบผ้าอ้อมอนามัยสำเร็จรูปเพื่อให้ได้ใช้ประโยชน์ต่อไป ดำเนินกิจกรรมตามโครงการท้องถิ่นสร้างป่ารักน้ำเพื่อบำรุงรักษาดูแลต้นไม้ที่พร้อมใจกันร่วมกิจกรรมของประชาชนในเขตเทศบาลตำบลหนองพยอม ร่วมกับคณะผู้บริหารพนักงานเทศบาลตำบลหนองพยอม กองช่างมีผลการปฏิบัติงานรอบเดือนตุลาคมพอสังเขปดังต่อไปนี้คือ ออกให้บริการประชาชนตามคำร้อง เช่น การซ่อมแซมไฟฟ้าสาธารณะ ติดตั้งโคมไฟฟ้าส่องสว่างสาธารณะ แอล อี ดี รวมถึงการออกสำรวจไฟฟ้าสาธารณะภายในเขตเทศบาลตำบลหนองพยอม ลงพื้นที่ซ่อมแซมถนนคสลที่ชำรุดบริเวณหน้าวัดห้วยเกตเกษมหรือวัดป่าแดงเหนือได้ออกสำรวจถนนคสลภายในเขตเทศบาลตำบลหนองพยอมที่เกิดความชำรุดเสียหายเพื่อวางแผนดำเนินการซ่อมแซมให้ใช้เส้นทางได้ดีต่อไป บริการออกใบอนุญาตปลูกสร้างอาคารรื้อถอนดัดแปลงให้กับประชาชนลงพื้นที่ชี้แนวเขตเพื่อลงชื่อรับรองเขตที่ดินให้กับประชาชนในเขตเทศบาลตำบลหนองพยอมกองการศึกษามีผลการปฏิบัติงานรอบเดือนตุลาคมพอสังเขปดังนี้คือดำเนินการออกติดตามประเมินผลโครงการสนับสนุนอาหารกลางวันสถานศึกษาในสังกัดเทศบาลตำบลหนองพยอมเช่นศูนย์พัฒนาเด็กเล็กจำนวนสองแห่งโรงเรียนในเขตเทศบาลตำบลหนองพยอมจำนวนสองแห่งและดำเนินการต่อเนื่องโครงการจัดตั้งชมรมอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยพวนและส่งเสริมการท่องเที่ยวตำบลหนองพยอม กองคลังมีผลการปฏิบัติงานรอบเดือนตุลาคมแต่พอสังเขปดังต่อไปนี้งานจัดเก็บภาษีจัดเก็บรายได้ค่าธรรมเนียมของแต่ละกองเพื่อฝากเข้าบัญชี จัดทำรายงานรับจ่ายเงินประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จัดทำรายงานเงินสะสมณวันสิ้นเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จัดทำรายงานการเบิกจ่ายเงินอุดหนุนทั่วไปจากระบบ New จี เอฟ เอ็ม ไอ เอส จัดทำรายงานผลการดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างรายไตรมาสระหว่างเดือนกรกฎาคมถึงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วเรามาพบกันได้ใหม่ในการสรุปผลการปฏิบัติงานในรอบเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในรอบการประชุมประจำเดือนต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ